มามาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฟอร์พัท EP นี้เราไม่ใช่ฟอร์พัทนะครับ เราคืออะไรมามา
เลิฟเบิร์ด
เราเข้าเปิดทางนี้
เลิฟเบิร์ดสีพาย พายฟ้า
ตื่นกง เฮ้ย นี่มัน pied blue นี่ มีเป็นม่วงด้วย ฟ้าด้วย โอเค ยังไม่ชินนะยังไม่ชิน เพิ่งมาใหม่
นี่ตัวผู้ที่คู่กันกับตัวเล็ก
ตัวผู้คู่กันกับตัวเล็กไว้ข้างบนเลยหมามา
ไม่ต้องเป็นตัวนี้ ตัวนี้ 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 ตัวนี้สีอะไร
หมามาต้องพับกระดาษมันลงก่อนอะพับกระดาษมันลงแล้วชนกันอย่างเงี้ย สวัสดีครับผมเรามาพบกันอีกแล้วนะครับผม กับนกฟอร์พัดนะครับแต่วันนี้ ทำไปทำมานะครับตอนนี้ ฟอร์พัดของเรา มีหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็จอกชวาเพื่อนกันนะครับอยู่ตรงนี้นะครับพอดีว่ากรงมันเล็กนะครับมันเอาวางซ้อนกันไม่ได้ไซส์ครับก็เลยเอาลงข้างล่าง แล้วเราก็ไปเอามาใหม่นะครับ นี่ ไม่ใช่ฟอร์พัดนะครับ เลิฟเบิร์ดสีสวยดีโดนป้ายยามาครับ สีสวยมากเลยคู่นี้แฟนอยากได้นะครับพอแฟนอยากได้เริ่มมาจากคู่นี้เลยก็เลย แฟนก็อยากได้คู่นี้มาอีก ไหนมานี่พัฒพรมานี่สิ มา คนอยากได้ มาเร็วๆมาให้เพื่อนๆดูหน่อยว่าใครเป็นคนอยากได้สองคู่นี้ เลิฟเบิร์ดนะครับสีสวยมาก คู่นี้กับคู่นี้นี่ครับคนอยากได้ สวัสดีท่านผู้ชมก็ยังเนี่ย
นี่มันนกอะไร นี่มันเลิฟเบิร์ด
เลิฟเบิร์ดไงอยากได้ก็เลยจัดมาให้สองคู่ ส่วนคู่นี้ ตาแดงนะครับลูติโน่นะครับ คนขายเชียร์ คู่นี้คนขายเชียร์จะไม่บอกราคานะครับยังไม่บอกราคานะครับ ส่วนตัวนี้ที่ผมชอบ ที่จริงชอบตัวเดียวเลย แต่โดนป้ายยามาได้ทุกคู่ ผมก็ไม่โฟกัสเลยมา นี่ตัวนี้ครับ มันมีตัวเมียตัวเดียวนะครับ ก็เลยต้องไปหาตัวผู้มาเข้าคู่มันที่ร้านอื่นไม่ได้ร้านเดียวกัน อ๋อมันไม่โฟกัสเลยมาไม่นี่เห็นไหมครับสวยไหมครับ สวยมากบอกได้เลย ตัวจริงนี่อย่างสวยมาโชว์มาโชว์มาโชว์ หันหลังให้เพื่อนๆดูปีกหน่อยสิ ยังไม่ได้ตั้งชื่อมันเลยมาตัวนี้ เรียกว่าตัวเอกแล้วกัน ไม่รู้นะว่าจะไข่ไม่ไข่แต่รู้ว่ามันอ้วนมากนะชอบ <laughs> นึกออกมานะ ตัวนี้อ้วนที่สุดเลยอ้วนเหมือนหมูเลยไม่เหมือนนกเลยอ่ะ เลยดิ
นกหมู
เรียกมันไอ้พริกแล้วกัน
หมูอ้วน
ไม่รู้เดี๋ยวค่อยตั้งชื่อมันยังมาวันแรกยังไม่ได้ตั้งชื่อนี่ เอลซ่ากับบูมบ้าของเรานะครับ ตัวเอกของเรานะครับฟอร์พัทนะเดี๋ยวนี้ดูจะเหมือนจะว่า ดูดิ เล่นกันนะมาดูดินะ ฟอร์พัทของเรานะ EP นี้มัน สนิทกันแล้วนะนี่ตัวนี้นี่ พายของมาม่า นี่ด้วย คู่นี้สองคู่นี้ของมาม่านะ ส่วนคู่นี้คนขายเชียร์จริงๆ จากไม่เห็นออกมานะ นี่ตัวนี้ตัวที่พ่อชอบนี่ไงเห็นยังเห็นหลังมันยังบอกแล้วสวยตัวนี้ จากจะเอาตัวเดียวนะเนี่ยกลายเป็นว่าได้เพื่อนมันมา เราได้มาทั้งหมด4คู่ใช่ไหมมารอบเนี้ย
อืม
1 2 3 4เอาละครับ ตอนเลี้ยงกุ้งก็ตู้งอกครับพอมาเลี้ยงนกทีนี้ก็กรงงอก <laughs> มีความสุขเปล่าไหมสัมภาษณ์หน่อย <laughs> หมาชอบตัวไหนที่สุด ตัวนี้ดิ
ชอบทุกตัวเลย
ตัวนี้ตัวเอกของหมา จะเอาแต่แรกอ่ะสวยสวยสวย
อ๋อ ก็ด้วย
ตัวนี้ก็โอ้ตัวนี้อย่างสวยมันเหมือนอินทรีเนาะคอขาวเนาะ
ตัวนี้ก็สวยนะ อืมขาวม่วงกับขาวฟ้า
ว่าสวยมากขาวม่วง พายม่วง
สวยทุกตัว
กับพาย ฟ้านะครับแล้วก็นี่ลูติโน่ ตาแดงนะตัวนี้ สวย แล้วนี่ตัวเอกของผมแม่ดูหลังมัน โหมันช่างสวยสักอะไร ตัวนี้มันสวยจริงๆเลย
พ่อไม่ได้ล็อกไอ้เนี่ยรังมันปล่อยลงมา
อ่ะโอเค EP นี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะ งอกขึ้นมาอีก ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 คู่ 6 คู่ละเลิฟเบิร์ด4ฟอร์พัด1เป็น5จอกชวาอีก1เป็น6โอเคเอาไว้ดูสวยงามนะครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศที่โต๊ะนั่งทำงานแล้วมองออกมานะคอยดูนะ ทาดานี่ไงครับ นี่โต๊ะทำงานของเรานะครับ
ของเล่นใหม่
ทำงานอยู่แล้วเราก็ มองไปดูบรรยากาศมันดีจริงๆคนชอบนกนี่ครับเห็นนกก็โอเคแล้วคลายเครียด ทำงานได้อย่างสบายนี่ตัวเอกของเรา
พระเอกนั่นพระเอกหนูนะ
ใช่ เราหนูชอบตัวนี้เหมือนกันกับพ่อเลยเหรอลูก
โอเคดูนี้ก่อน
โอเคงั้นเดี๋ยวพ่อบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน ดูบรรยากาศที่โต๊ะทำงานเรามีอาหารพร้อม กินอาหารทำงานดูนก โอเคบ๊ายบาย EP นี้บ๊ายบายด้วยพระเอกของเราดีกว่าบ๊ายบาย เรียกมันว่าอะไรดีตอนนี้มันสวยจริงๆ
บ๊ายบาย พระเอกพระเอก
โอเคครับผมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม
นั่นอย่าลัง อย่า อย่า